สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาวันนี้อยู่กับช่องจ๋าวโชว์นะ พอดีผมเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ค้นหานะครับ เลื่อนไปเลื่อนมา พอดีเจอ pocophone F วัน นะครับ ราคาถูกมาก อันนี้ สี่พัน บาทนะครับ ผมต่อราคานะครับ เหลืออีก เขาลดให้ หนึ่งร้อย นะครับ เหลือ สามพันเก้าร้อย นะ ผมโชคดีมากเลยนะฮะ แต่สินค้าเป็นมือสองนะครับ ขายตามสภาพนะครับ ดูสภาพ อันนี้ผมก็พอรับได้นะครับสำหรับราคา นี่ครับ ผมชำระโอนบัญชีธนาคารไปนะครับ ผมใช้ coin นะครับใน Shopee นะครับ สามสิบแปด coin นะครับ ก็ลดเหลือ สามพันแปดร้อยหกสิบสอง นะ เดี๋ยวผมจะซื้อ ของมาแต่งนะครับ พวกที่มันเสียไปนะ ผมจะสั่งผ่าน ShopBack นะครับ เปิดการใช้ ShopBack ก่อนนะครับมาเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์วิธีการใช้ ShopBack ไว้ใต้คลิปนะครับ ShopBack ได้เงินคืนนะครับ เราช็อปกี่บาทก็มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ อันนี้รับเงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เมื่อกี้โดยรวมก็ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ ได้เงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่รู้ว่ากี่บาทนะ กดชำระเลยนะครับ นี่ครับสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับว่าได้ของเมื่อไหร่นะฮะ มาอ่านี่นะครับ ของก็มาถึงนะครับสองอย่างนะครับ สองอย่างนี้นะครับอ่ะก็เหลืออีกหนึ่งอย่างนะครับอ่ะก็เป็นอุปกรณ์ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ ชุดเครื่องซ่อมนะครับ แล้วก็อันนี้คือจุดดิคลายแม็กของเรานะครับ เดี๋ยวเราไม่บอกนะ เดี๋ยวเรามา แกะอันนี้ก่อนนะครับ ชุดซ่อม แล้วก็ราคาแค่ห้าสิบเจ็ดบาทนะครับถือว่าคุ้มมาก ชุดซ่อมอันนี้นะฮะ ใช้อันนี้ดีกว่า กรรไกรดีกว่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอีกหนึ่งกล่องครับ เดี๋ยวทำคลิปนะครับ เอาไว้ทำคลิปครั้งครั้งหน้านะ นี่ครับ คือนี่ครับกาว บี เจ็ดร้อย นะ เจ็ดพัน นะครับ ก็คือกาวทาหน้าจอนะครับ แล้วก็อันนี้คือชุดซ่อมนะครับ มีครบเลยนะครับ แล้วก็ที่ดูด แล้วก็ที่ สามเหลี่ยมครับ หรือว่าปิ๊บนะครับ ไถหน้าจอ อันนี้ได้สองอันนะ แล้วก็ไขควง มีทุกแบบนะครับ เดี๋ยวเทลงมาก่อน ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ นี่ครับ ไขควงเป็นแฉกเลย นี่ครับแฉก มีแฉก หกแฉกนะครับ แล้วก็สี่แฉกนะ เอาไว้ซ่อมมือถือนะครับ ราคาแค่ ห้าสิบเจ็ดบาทนะครับ ได้ของแถมคือกาวนะครับ แล้วก็ที่ดูดหน้าจอ ได้ทั้งหมดสี่อันนะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับ สำหรับใครที่อยากได้เป็นสายซ่อมนะครับ แค่นี้นะฮะ อุปกรณ์เรา ก็มาถึงอีกอย่างครับ คือกล่องนี้นะครับ
อย่างครับคือกล่องนี้นะครับ
นี่ครับกล่องนี้ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับ ว่าจะได้อะไรนะ นี่ครับท่านผู้ชมแกะเลยครับ โหห่อมาดีมากเลยครับ ร้านนี้ห่อดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมไปให้คะแนนแน่นอนนะครับ ถ้าของดีอีกนะ ให้ห้าคะแนนเลยครับ เดี๋ยวเราฉีกทิ้งเลยนะครับ แกะยากเกิน ข้างในห่อด้วยบัฟเฟิลอย่างดีนะครับ ก็ถ้าใครที่มาดูคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยของท่านดูนะครับ นี่ครับบัฟเฟิลหลายชั้นเลยนะครับ แล้วก็นี่ โอ้โห จุดคลายแม็กของเราครับ ได้ของแถมด้วยนะครับ โอ้โห ของแถมเยอะมากครับ ดูหูฟังสองอันนะ เป็นของ Samsung เอส เจ็ด นะครับ สองอันเลยนะครับ โอ้โห คุ้มมากร้านนี้นะฮะท่านผู้ชม โคตรดีอะครับ น่าจะเป็นของปลอมนะ แต่เสียงดีนะครับ ผมเคยใช้หูฟังรุ่นนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูสักอันหนึ่ง นี่ครับ หูฟังแบบนี้นะครับ หูฟังแบบเส้น นี่ครับ เส้นแบนๆนะครับ แล้วก็นี่ครับ แต่ไม่มีตาซัมซุงนะ สวยมาก ได้สองอันเลยนะครับ โอ้โห คุ้มมาก โห ได้หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับสายชาร์จนะครับ เขาแถมมาให้นะ โอ้โห โคตรคุ้มนะครับร้านนี้ นี่ครับสายชาร์จ นี่ครับ อะแดปเตอร์ Xiaomi นะครับ แปด สิบแปด วัตต์นะครับ ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์นะ แล้วก็อันนี้ครับ สายชาร์จนะครับ Last ก็น่าจะก็ดีอยู่นะครับ โคตรคุ้มนะครับ ดีมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาจุดคลายแม็กของเรานะ ก็คืออันนี้ครับ ห่อด้วยอันนี้นะ ก็คือมือถือในเอง นี่ครับมือถือ โอ้โหยังแถมเคสมาให้อีกครับ โอ้โห โคตรคุ้มเลยฮะ ราคาก็ไม่แพงนะ สี่พันกว่าเองนะ โอ้โห ข้อเสียก็คือนี่ครับตูดนะครับ มันสายชาร์จมันเสียนะครับ ต้องเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนะครับ รออีกกล่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูนะครับ อ่า นี่นะครับ โอ้โห ได้นะฮะ ไม่ติดล็อกอะไรนะครับ นี่ครับ มีเกมเทโบด้วยนะครับ ตรงนี้ สวยมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาซูมก่อน เวอร์ชันสิบนะครับ Android สิบ นะครับ เวอร์ชันล่าสุดนะครับ มือถือนี่ครับ สามารถอัปเดต Android ได้ สิบเอ็ด เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ คุ้มมากฮะ ก็เดี๋ยวเราไปรอชุดซ่อมก่อนนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ